ลูกเขยปล่อยเนาะ
ลูกเขยปล่อย
คุยเนี่ยเบิ่งหา
แจ้งว่าเบิ่งอูเพียแม่
ฮะ นี่ มื้อนั้นอ้ายซื้อบักส้มไป อ้าย อันบัดนี้เขาเจ้าเลยว่า นี่บักหล่ากินเปรี้ยว ส้มกับแจ่วนี่แซ่บๆ ว่าซั่น เขาเจ้าว่า
เอาตัว
บ่เชื่อคนใหญ่ตัว เอ้า เฮ็ดสู่เบิ่ง
ก็พอดีตัวมึงลูกหลานแม่ เอาไปแม่บักหล่า
ยังคู่ซื้อมาเติมรถบ่เนี่ย
มันลูกกลางเด้ ที่ว่างนี่
แพงแม่ แพงแม่
ครับ
นี่เป็นจริงๆ
ของแท้เนาะ
ตุ้มร้อย
เขามักมาก
โอ้ น้ำปลาตัวน่ะ ใส่ลาบอ่ะ
เออ ใส่เบิ่งกันเลย
เขามักมาก
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากินเนื้อครับ กินเนื้อ กินเนื้อครับ นานๆ ทีครับ ไม่ได้ เพิ่งได้ถ่ายคลิปครับ นี่ครับ ดูสมาชิกครับ สมาชิก สมาชิกครับ สมาชิก โอ้ สมาชิกครับ โอ้ มีแต่หนุ่มหล่อๆ ไอ้หนุ่มญี่ปุ่นครับ โอป้าครับ โอป้า อันนี้โอจวดนี่ มีก็อดซิลล่าพร้อมปะ <laughs> นี่ครับ ดูเนื้อครับ นี่ตอนนี้เลยครับ นี่ละ มันต้องค่อยลาบแซ่บ
อยากจ้ำจีสิ
นะครับ ย่างเนื้อ ย่างเนื้อ ลาบข้าวคั่วเนาะ
โอ้ย ได้สิกินเพีย
เบิ่งก่อน เบิ่งดีๆ ก่อน
โอ้ ใส่ตายยังไงเนาะ
สเต็กเนื้อเตาถ่านครับ
ธรรมศาสตร์
บ่ได้ตัวคำใหญ่เลยว่ะ
ไอสเตโรโอไนซี
ไอสเตโร ครับ ไอสเตโร
โอ้โหครับ คำบักใหญ่
โอ้ย นิดแหละ
บายบาย
ซอยครับ ซอย
อย่าเพิ่งว่าง อย่าเพิ่งว่าง
เจ้าเป็นมีหน้าไอ้เซ็ง
บ่ทันอะ
อ้าว
บอกโทรศัพท์กับรออยู่บ้านเลยนะ โอ้ เสร็จแล้วเด้ เอามาแจ้ง
พอครับ พอ
โอ้ ของแท้
มีเดียมเรือ
บอกกันไหมล่ะ
เอารวดๆ คือว่าเอา
เอาคนที่กินกับแก้ว เอา
จับทีมอีกว่า เอาอีก บ่แม่น บ่แม่นหยัง บ่แม่นหยังเด้อครับ ผู้ใดก็ว่าแต่ผมซอยเก่งนะ ผมก็อยากซอยเบิ่งอะนะ
ไอ้ว่าสิใหญ่เฮ็ดอยู่นี่ก็บ่มีใส่นำหยัง
ซื้อ ซื้อ ซื้อ
ว่างใกล้ของกูบ่ได้เรื่องนี่
คือว่าตั้งกลาง
โอ้ คือบ่มีอัน เอาแพงนี้ โอ้ อันไหน อ๋อ ข้าเจ้ามีข้าวข้าว
ข้าวข้าว
เอาออกได้
ฮะ ว้าว
เดี๋ยวมันก็อัน
มันดัง มันดัง
ผมบอกจะจานมาสั่นน่ะ
เต้ยมีดอยู่หลังตู้เย็นเลย ต้องมาตากเอา
จักยานจะไปอีกอยู่
บักอันหนึ่งเสียบเจียว มึงสิกินลาบเนี่ยยังเสียบเจียว
เห็ดแคบหมูได้ล่ะ
อยู่
เหนียวนี่หมู
เฮ้ย สุดยอด ใหม่แล้วครับเนี่ย สเต็กอะ
โอ้ เนาะ กินเป็นแต่กินนี่ดิ
โอ้
ว่ากินมันจะกินเลย
น้ำซ่าครับ น้ำซ่า
มันกินไม่ได้หรอกครับ
น้ำซ่า น้ำซ่า
แล้วมันถามหาเกี่ย
ลองคอ ลองคอ
ฮะ เอาละบ่
ห่วย
ย่านผมตายอยู่ กินมาอยู่
เออ แม่ผมก็กิน
ไปที่ไหนผมบอก
โอ้ย มันอยากสีน้ำเขาไทยอยู่นี่
โอ้ เข็มสาม
โอ้ เป็นตาแซ่บ แซ่บ แซ่บ
คิดว่าจะแซ่บนะเฮีย
ครับ คำใหญ่ๆ
เอาเถอะ ยังไม่มีวัน
แซ่บครับ เอ้า ขมอำลำ
เนี่ยค่ะ กินตัวนึงว่ะ เอ้า พ่อกินเด้อ
กินรอบเดียวนี่นี่
เอาแล้ว